ด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องติดตามเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก 30 จังหวัดในวันนี้ พร้อมกับติดตามเส้นทางของพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาสวัสดีครับ มาพบกับฝนฟ้าพายุกันต่อ ซึ่งพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นลากาซาในวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา ความกดอากาศต่ำใกล้ศูนย์กลางประมาณ 932 ถึง 945 เอ็กโตพาสคาล ซึ่งตัวของพายุกำลังของเขาแรงมากๆครับ หลายพื้นที่ในพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงหนักมาก คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยผมขออวยพรให้ทุกคน คนที่กดไลค์มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรสมหวังตามปรารถนาทุกประการครับ ซึ่งเส้นทางของตัวพายุในวันที่ 24 กันยายนตอนเช้า โดยคาดว่าเนี่ยเขาจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย เป็นตัวพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งหรือที่เราเรียกว่าพายุไต้ฝุ่นธรรมดา ส่วนในวันที่ 24 เมื่อเขาขึ้นฝั่งไปเยี่ยมจีนตอนใต้ เขาตัดสินใจลงสู่อ่าวตังเกียอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นฝั่งในพื้นที่ประเทศเวียดนามตอนบน แล้วสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในวันที่ 24 เวลาประมาณตอนค่ำสำหรับผลกระทบที่จะกระทบต่อไทย ก็คือตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้แหละครับเขาจะเคลื่อนตัวผ่านเวียดนามตอนบน ผ่านลาวตอนบน แล้วอาจจะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนได้ แต่ตัวพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นที่จะบอกว่าเข้าสู่ไทยเนี่ยไม่มีครับพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นกว่าจะเข้าไทยมันก็อ่อนกำลังลงไปเสียก่อนนั่นเองครับ แต่ปัจจัยหลักที่จะสร้างฝนให้กับไทยเราก็คือมรสุมที่มีกำลังแรงอยู่แล้วนะครับที่ปกคลุมไทยเราอยู่ รวมถึงร่องมรสุมที่พาดผ่านในพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคกลางตอนบน อีสานบนและอีสานกลางครับ ซึ่งอย่าลืมว่าช่วงนี้เนี่ยร่องมรสุมเป็นร่องที่กำลังแรงมากครับ ยิ่งเขาแรงเนี่ยฝนก็จะตกปูพรมตกนานตกหลายชั่วโมง ฝนตกหนักจริงๆครับ ต้องระวังดีกว่าพายุเข้ามาอีกด้วย สวัสดีครับ